Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
โอ้ตอนนี้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทหลงทางไปทางนู้นแล้วนะครับ
ใช่เขาอยากเดินช้าเอง
เพราะว่าเขา ไม่ยอมเดินตามเรานะ เราก็แอบดูเขาอยู่หลบเขาอยู่ตรงเสานะฮะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหลบ
แล้วพ่อเอ็ม
เอ้ยเขาอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ตรงนั้น เขาอยู่ตรงนั้น เอ้เขายืนอยู่ตรงนั้นนะยืนอยู่ตรงนั้นกับพี่ พี่น้องสองคนนะครับ ยืนอยู่ตรงนั้นนะ เขายังไม่เห็นอุ้ยหลบหลบหลบให้กล้องดูอย่างเดียว นั่นนั่นมีคนเข้าไปถามกันแล้วครับ ว่าหนูหลงทางจากพ่อแม่เหรอ ครับ <laughs> มีคนเข้าไปถามแล้ว เราต้องรีบไปช่วยแล้วหรอมั้งเนี่ย
เร็วฟ้าไปเร็ว
ซื้อลูกชิ้นอยู่นะครับเขาหลงทางนะนั่นมีคนไปจับมือเขาแล้วนะว่าหนูหลงหรือเปล่า
ฟ้าไปได้แล้ว เอาไป
นี่ครับ นั่นมานั่นแล้วนั่นนั่นหลงทางหลงทาง เมื่อกี้เมื่อกี้ไปไหนมา เมื่อกี้เขาบอกเขากำลังจะโทรหาเลยแม่อุ
จริงเหรอ
เขาบอกเบอร์คุณป้าไว้คุณป้าเขาบอกว่าเก่งมากเลยนะคุณป้าร้านนี้เขา
เหรอ ขอบคุณค่ะยัง เออทีหลังต้องเดินตามนะ
หน้า หน้าเสียเลยนะหน้าเสียเลยป่ะ คนหลังต้องเดินตามนะไม่ใช่พาน้องไปหลงใส่แมสดีๆค่ะ ไปละขอบคุณค่ะก่อนไปไปมาแล้ว เมื่อกี้ออมเล็ตเดินหานานไหม แล้วไม่หาให้ทั่วก่อนนะฮะแม่อูเขาชอบซื้อลูกชิ้นก็ไม่มาหาที่ร้านลูกชิ้น
เดินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออพาน้องไปหลงทางเนี่ยแย่เลยนะออมเล็ตเนี่ย
เฌอเบ็ทไปก่อน
แล้วถ้าน้องหลงคนเดียวยิ่งแย่เลยนะรู้ไหมห้ามทิ้งน้องนะเวลาหลงทางเข้าใจไหมคะ
ก็ออมเล็ตไม่ได้ทิ้งออมเล็ต
ออมเล็ตจำเบอร์แม่อูได้ใช่ไหมอ่าแล้วจำเบอร์พ่อเอ็มได้ไหม อ้าวจำเบอร์ได้แต่แม่อูถ้าโทรศัพท์แม่อูพังก็แย่เลยนะต้องจำจำเบอร์ของคุณพ่อคุณแม่ให้ได้นะคะ เมื่อกี้ตอนพ่อเอ็มไปตามเขากำลังกดเบอร์โทรศัพท์แม่อูให้เลยเขาบอกเบอร์ถูกด้วยเมื่อกี้
จริงเหรอ แล้วป้าว่าไง
แล้วก็บอกว่าเขาเจอพอดีเขาก็เห็นเขาก็เลยตกใจบอกน้องหาพ่อแม่ไม่เจอ
อ๋อ
<laughs> หน้าเสียเลยนะครับ เพราะว่าก่อนพ่อเอ็มจะเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเนี่ย ก็หาเขาไม่เจอมาห้านาทีนะ วันหลังต้องอย่าอย่าเดินห่างคุณพ่อคุณแม่นะเขาจับไปตัดแขนตัดขานะรู้ไหมเข้าใจไหม เฌอเบ็ทเมื่อกี้เฌอเบ็ทหลงทางเหรอคะ กลัวไหมคะ กลัวนะโอ้โหจ่อยกันเลยนะครับเด็กๆโอเคนะคลิปนี้พ่อเอ็มไปละเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย